ล่าสุดวันนี้ตำรวจกองปราบปรามและก็ตำรวจปอศ.นำหมายศาลอาญาค่ะบุกไปจับกุมซ้อปลาที่บ้านพักแต่ปรากฏว่าจับกุมได้เพียงสามีคนเดียวนะคะส่วนซ้อปลาเนี่ยหลบหนีไปได้หลังจากที่ถูกแจ้งความในข้อหาร่วมการฉ้อโกงประชาชนและก็ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนจากกรณีแชร์ออนไลน์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตำรวจกองปราบปรามกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอศ.พร้อมกำลังตำรวจนะคะ แล้วก็พนักงานสอบสวนโรงพักสิงหนครจังหวัดสงขลานำหมายจับของศาลอาญารัชดาเข้าไปตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 48 หมู่ 8 ตำบลคลองรี อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเพื่อจับกุมนางสาวกมลวรรณปิ่นทองพันธ์อายุ 25 ปีหรือว่าซ้อปลาแม่ค้าออนไลน์เจ้าของเพจซ้อปลามาดามลูกเหนียงและก็นายจตุพลปิ่นทองพันธ์อายุ 38 ปีสามีในข้อหาร่วมการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งพบแต่เพียงนายจตุพลสามีอยู่ภายในบ้านเท่านั้นนะคะไม่พบซ้อปลาแต่อย่างใดจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้มีการขยายผลเข้าไปตรวจค้นที่บ้านอีกหนึ่งหลังในพื้นที่ตำบลปากขาดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาที่ทราบว่าซ้อปลาได้ไปอาศัยอยู่ ซึ่งจากการไปตรวจค้นก็ไม่พบตัวเช่นเดียวกันนะคะโดยคาดว่าน่าจะหลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้วเนื่องจากว่าตำรวจระบุว่าพบพิรุธในแอปพลิเคชัน LINE ของสามีค่ะที่มีการลบข้อความ LINE ของซ้อปลาทิ้งไปแล้วเบื้องต้นตำรวจได้มีการควบคุมตัวนายจตุพลไปทำบันทึกจับกุมที่โรงพักปากรอในอำเภอสิงหนครแล้วก็เตรียมควบคุมตัวไปดำเนินคดีที่กรุงเทพ ส่วนกรณีซ้อปลานั้นค่ะเจ้าที่คาดการณ์ค่ะว่าน่าจะยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็กำลังเร่งสืบสวนหาเบาะแสเพื่อจับกุมต่อไปและระบุว่าหากไม่ยอมเข้ามอบตัวนะคะก็จะมีการเดินหน้าจับกุมและก็ค้นหาตัวกันต่อ สำหรับคดีนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากมีผู้เสียหายกว่า 200 รายทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศเข้าแจ้งความกับทางตำรวจว่าถูกซ้อปลานะคะอมเงินจากการลงทุนแชร์ออนไลน์แล้วก็แชร์ทองคำมูลค่าความเสียหายประมาณ 60 ล้านบาท ส่วนกรณีซ้อปลาออกมาร้องเรียนว่าถูกนายตำรวจรีดเงินจำนวน 5 ล้านบาทแลกกับการปล่อยตัวหลังถูกตำรวจเข้าตรวจค้นที่บ้านพักนั้นยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงส่วนในคดีที่ซ้อปลานะคะถูกสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเข้าแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จรวมทั้งพรบคอมพิวเตอร์ฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์และข้อหาหมิ่นประมาทซึ่งตำรวจระบุค่ะว่ากำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเรียกตัวซ้อปลาและผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนทางคดีต่อไปค่ะ